ให้รวมไปนิดอย่างงวดเนี้ย,ย,วนนยหวยออกง่ายต่อไปเนี่ยห้าสองสี่อย่างเงี้ยเออไปแทงซิงไปแทงเนยเออไปแทงเนแกเป็นไมล่ะเขาให้ห้าสองสี่แกทำยังไงให้ห้าสองสี่ออกมาให้ได้เออสีสองคือเลขอะไรเออเจส,สี่คือเลขอะไรคนเล่นเป็นนะี่ะเขาจะแบบนี้เลยเนีย่เงินก็ไม่ได้ใช้เยอะตอนนี้เราจะใช้ทั้งหมดสามล้านเจ เนี่ยประมาณสามล้านเจ็ดตอนนี้เรามันมีนี่นอกอยู่สองเคสนี่เนี่ยมันกินอยู่เนี่ยนะดอกสามหมื่นสามหมื่นเนี่ยมันก็เครียดอยู่เนี่ยแล้วทำไรอยู่อ่ตะตอนนี้เนีแกกำลังจะได้งานใหม่ือเร็วๆเนี้แต่คุณไม่มีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยร้องก็ร้องไยเดี๋ยวอาจารย์เออให้กลับไปแกได้เลยเนี่ยร้านสี่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้แกร้านสี่ก่อนหรือให้กูดามเขาลอยมาให้ล้านสี่เนี่ยแบบจะไม่ใช่กู้ายวันนะเออมันไม่ใช่รายวัน อันนี้มันยังไปทาแต่อีกสองแสนห้าเนี่ยที่รวันเก็บถึงทุกวันทุกวันหาอะไรก็ไม่รู้เอาหน้าดิจังทำให้อาจารย์ว่ากลับไปหมดนี้แล้วกันเรานั่งรถทางไหนเอาทุกคันนะให้เยอะแยะไปหมดเลยแต่มันเหมือนไม่ได้ชีวิตมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เอากลับไปได้นะ ห้ายที่ประจําภาคตะวันออกในดวบรดาประธานกอนในสามัญคนนี้หมดหนี้กรรมและเปิดวงใหม่ทรัพย์ใหม่ชีวิตใหม่กลับไปตั้งแต่วินาทีนี้ขอให้ได้เงินล้านสี่แล้วก็เตมิมอีกแปดแสนให้จบให้สิ้นแล้วก็หน่อยเปิดธุรกิจใหม่แล้วก็ให้ที่ดินสามโฉนดกลับบ้านขออำนาจคุูบาอาจารย์หลายรงประทานพอแล้วสําเร็จสาเร็จเอาไอน,นี่ก็ชอบโกดว่าญาติหัวไม่ช่วยไม่เขาก็ช่วยช่วยพูดไป ไม่เป็นไรก็อยทำก็ได้ไม่จะทำเอาวใดกืออไรนะ พีแยกใช่ไหมเลยมาที่นูเพอสากแยกไฟแดงตรงมาจะมีสายสีแยกแล้วก็เลยมาหน่อยแล้วที่ตรงนั้นมันเฉลี่ยหน่อยพี่หี่เลยที่หนึเอาไปทอดกอย่าไปห้อยตอนเช้าเก้าโมงเก้านาทีนะนะครับบ้านถ่ายหรือไงพูดกันบ้างเดี๋ยวตามให้วางไว้ต่อนก็แล้ว ได้เลยนะเนี่ยไปเกินเดือนครึ่งนี้ขายเท่าไหร่อ้ทเท่าจที่ไม่ถึงอย่างนี้ต้องตายแล้วให้เผยขายไม จำไว้นะบางคนสวยจะตายห่านี่บางคนสวยจะตายเต็มสี่พันมันไม่ได้ใครของที่ใครอ่ะมาไม่ได้แล้วถ้ามันเอาจะขายจริงให้เจ้าของมาเลยมาหาอาจารย์แห้วเนี่ยเออถ้ามันมาไม่ได้ก็ไปต้องขายมันล็อกอ้าวอาจารย์บอกให้เลยเนี่ยถ้าที่แปลงเนี้ขายได้พันแปดร้อยล้านธรรมดาอาจารย์ถูกตอบนักการแห้วทิ้งเลย กูให้ทุบเลยเนี่ยมึงเอาแม่โครมาทุบเลยกูให้มาทุบเลยเนี่ยนี่ตายแล้วเนี่ยเอาไว้หนุเขยแดกก็ไว้หนุ่เขยกินไงตัวเองก็ไม่ได้ใช้ก็ไอที่ไม่ใช้ไม่ได้พูดหมายถึงว่าที่แปลงนี้มันอยู่แค่พันสามร้อยกว่าล้านถ้าพันแปดต้องไว้ให้หนู่เขยไว้กินแกก็ตายเป็นผีไปซะเจ้าของน่ะอ่ะก็เฝ้ามานานอ่ะ ข้ามาให้เขากินนไงละ่ะบางคนเนี่ยไม่ได้ชาวเลยนะดูนี่เครื่องเพชรใส่ไม่รื่มเลยไม่ได้อไ,ไว้ในตู้วายรู้สบายใส่ก <c oughs> ็ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเสียเวลาบางคนบอกอาจารย์จะขอมาไม่ได้เจ้าอะไรอาจารย์อาจารย์บางคนทำให้ในกรุงเทพขายทั้งนั้นนะสุดที่สารดินแดงทองหลอ่ออาจารย์เี่าทั้งนั้นเนี่ยขายกันเนี่ยเต็สี่พันล้านก็ขายเจ้าของตั้งไว้สี่พันล้านบอกพี่แปงเนี้ยได้สามพันสองร้อยล้าน แต่สี่คนไทรไม่ขายในคนนั้นสวยตายก็ยังบอกอยู่ทำไงไปได้ 4, 1, 6, แค่สี่พันพันสาวรอ้า้านแนอถ้าอย่างนั้นไม่ได้หรอในประเทศไทยมีเศรษฐีกี่คนบางคนก็นึกว่าเขาซื้อบางคนมา,าเขาเอาไครนะ่ะโอ้เหมือนบางคนมาบอกอาจารย์แหน่ขายที่ต่างประเทศต่างประเทศอะไรยังเขียนภาษาอังกฤษไม่ออกอาจารย์ไปต่างประเทศบ่อย ้วเขียน้วเขียนคำว่าแยกไปถูกเลยแยกจะใช้คำว่าปีมันจะใช่หรอเออมันไม่ใช่างนี้มันหายไปน่ารักแล้วที่แปลงนี้เขาแป่งต้องแปดคนแปดส่วนแล้วทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางเล็กแล้วก็ยาวมาทิ้งนี้ที่เยน็นใครไม่เชื่อเราไปดูแล้วมีโรงอะไรเกา่เกาๆก,ก็ไม่รู้เหมือนโลงเก่าๆโรงอะไรก็ไม่รู้ถ้าใช่ดีแต่เข้าแต่เขาไม่เอาเขาบอก เขาไม่ตื่นเขาก็แค่นี้ท้าเตืเ่นเม่ไหนเลิกท้าวเขาก็ไปย้ายไปอื่นใช่เขาไม่ได้เอาอ่ะาาบางคน่ะไม่เอาเขาให้เนี่ยดูเขาถูกชะตานาฬิกาเรือนนี้ให้พันล้านก็ไม่เอา 9, ออเจ้าพันแตะพอนาิการล้านเสียหรือร้อยกว่าบาทหรือรจ้านี่มีเงินสามพันบาทต้องัระวา์เขาให้จ้า กาดูดวงมันจะแปลนี่สร้างเงินข่งร้านอ่ะที่เดียวพี่แกน,นั่งอยู่ชั้นละเจ็ดไร่์สามชั้นน่ะนี่ไม่ใช่ทำนานะนะาทำนาเจ็ดไร่กันทั่วแล้วนี่ทำนายิ่งก่อนทำนายิ่แกนิดเหล็กเล็กไี่ใชของเล่นเออไม่ของเล่เนแล้วนี่หน้าเหมือนแม่ตาไปทันเตี่ยทางพ่อวิ่งเสียบปะป,ะปะ่าเจ้าเจ้าของมาดูเลยเจ้าจ้ของมา,มา,เ,เ,นา,นาเนี่ยมาเลยดูกระเที่ยวกันเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยชาวมายอย่าพูดชอบพูดอะไรก็ไม่รู้ไรสน,นะ ไม่ได้เลือคนสักยันไม่ได้ลงของอะนางก็ไม่สีไม่อยู่ได้นะบ้านคนไม่มีเขาอยู่เหมือนสัะเจ้ามีใคอยู่ลองดิพยามาแอบสูกยากันไปไปหมดเออเก๋เปลี่ยนชื่อพิยาก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกแกเออเวลาไปงานศพก็ต้องกินข้าวงานศพเกไม่ค่อยกินเนี่ยแกไม่ค่อยกินอ่ะเออ๋ยวต่อไปแกต้องตายใครจะกินอ่ะเอองานศพมันมาก บางคนบอกไม่จะเป็นล่าจาย์ผมให้าให้ล่างดูงานไปแล้วพอตายจริงติตดเชื้อในกระแสเลือดองานเข้ามืองานเนี่ยแถวนี้กม็มีดีใจจะตายไทยล่างก็ไปสี่สิบปีบอกไม่ไปงานศพใครไม่ไปสวพิธรมพอตายจริงไม่มีใครเลยก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วตัวเองไม่เคยไปสวพิธรมเขาไม่เคยไปให้บุมนิดเขาไทรก็จะไปเล่าเออไทรจะไป เออมีลูกสาวไม่เคยไปล้างน้ำกูเบ่าสาวก็เลยเงี้ยแล้วลูกตัวเองแต่งงานมีอยู่สามคนนะ่ะก็เบ่าเจ้าสาวคงมีใจมากมันไม่ได้เราพนทำบุญผิดนะ่ะก็ไม่ได้หรอกเออไม่ได้อย่างที่เราคิดนะเออเนี่ครัแกไปทำสินี่มันก็มีไม่เยอะหรอกแกก็ไปสวดไปสิเงินมันอยู่บนสวรรวันนะเขาจะให้ใายสารเจ้าเนี่ย ลงพ่อที่เขาเสียมดแล้ัน้าไปอยู่กลางทุ่งนาเนาี่ยเขาสร้างเป็นพันล้านนะขเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงช้างเปล่าเขาไม่ได้เลี้ยงต้องให้สวรรค์ตัวให้เออท้องอยู่ในคอพวกแกเนี่ยอาจารย์เหี้ยวด้วยสามารถเดินออกจากคอจะได้เดินอาจารย์เหี้ยวได้ด้วยลองทําไม่ดีสิเขาก็ไปอ่ะลองนี่ mm hmm. พ่อแม่ไม่ดีเดี๋ยวลูกก็หนีหมดมันมีค่าทั้งนั้นอนะ่ะ mm hmm. อะไรที่มีค่ามีขาหมดเนี่ยเสื้ออ้นี้ขายบาทเดียวก็มีค่าขายได้เ mm hmm. ออก็ต้องไปศึกษาดิ ากาก็ไม่ได้เก่งออบางคนไม่เอาพี่เอาน้องอ่ะเวลาตายนะใครร้องไห้คนตายเนี่ยร้องไห้มาติดสุดและคนที่ร้องไห้จากคนตายมาคือพี่น้องแกนเนี่ยที่ว่าเกลียดกันตนะั้งนาน่ะแล้วทาบุญให้คนตายนะคก็พี่น้องแกเนนะี่ยไม่มีใครมาแล้วเมียก็หาผัวใหม่เมียมีคนมาหาจันแ่ยแย้ yeah. หัวตายเนี่ยอาจารย์มาช่วยคนละมนต์หน่อยกววิญ,ญญาณหัวกวนขอแลกขึ้นมาท,ทีหัวที่ไม่ต้องร้อยล้านยังกวนมึงหรอ เออเสื้อผ้าหัวเก็บเผาหมดแต่ท้องไม่เผายิงเนี่ยฉลาดมาลองคุณคุณไม่ได้วุ่นวายเลยเนี่ยสำนักงานอยู่ในป่าไม่ได้สำนักใหญ่นี่เอาขอให้แกรวยแล้วกันเพราะนี่แกก็มีไม่เยอะหรอกเป็นเสร็จก็แค่สองล้านเจ็ดทีแกจะใช้ด่วนๆแล้วแกมีหนี้แอบอะไรก็ไม่รู้เราดวงชาติกูลแกชอบเป็นหนี้เลยก็ไม่รู้นาะนยุกงๆน้องน,น,น,นี่เป็นหนี้แหละเป็นหนี้ก็เอาอะไรไปรู้เป็นหนี้ไปเอามาจนไร